ก้าวบันไดบอกด้วยนะครับ แม่ข้ามบันได เรียกลงด้วยครับ
แม่ลงบันได
แม่ลงบันได
บ้านเรา
ไปบ้าน
ไปดูมาจะเป็นลมเอานะ
624จบเสร็จพิธี นะสบายดีนะ
สบายดีครับ
คุณแม่วีนาถานิดนะครับ ประชุมเพลิงวันที่ 17 เมษายน 2564 เวลา 13:00 นะครับ ณ เมรุวัดมันยาวล่าง ครับวันนี้พิธีกรนะครับกับผมเรือตรีวิสัยพิมพันทองครับ อดีตเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลมันยาว ครับเป็นพิธีกรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้เกียรติทุกท่านที่เดินทางมาร่วมงานประชุมเพลิงในวันนี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ